มาชุมพรไปไหนดีเราก็ต้องไปนี่เลยค่ะ ไปสักการะท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ที่อยู่หาดทรายรีนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงมากๆสำหรับคนที่มาที่ชุมพรนะคะ หาดทรายรีตอนนี้ก็ขาวสะอาดสวยมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปสักการะกรมหลวงชุมพรเขามีคาถาด้วยนะคะสำหรับขอพรจากท่าน ด้านบนก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ เห็นเกาะที่เขาสัมปทานทำรังนก ไกลๆลิบๆตรงนี้นะคะ ที่เห็นภาพอยู่ บริเวณหาดทรายรีนี่ก็ถือเป็นชายหาดที่เงียบสงบหาดทรายหนึ่งน่าไปเที่ยวมากๆเลยนะคะ มีความทั้งความสวยงาม แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาคนก็จะมาสักการะค่อนข้างเยอะมากนะคะ การเข้าถึงก็จะง่ายและก็สะดวก นอกจากนั้นบริเวณข้างๆชายหาดนี่ก็จะมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายจุดด้วยกันนะคะ ก็ไปเช็คอินได้ตรงที่เป็นลำเรือแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเดิมน่าจะเป็นบ่อน้ำนะคะในอดีต จากนั้นก็หิวกันก็ไปแวะทานข้าวได้นะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านที่อยู่ริมชายหาดที่ทำกับข้าวอร่อยหลายๆร้านด้วยกันนะคะ เมนูก็มีหลากหลายก็ถือว่ารสชาติอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ มีอาหารหลายประเภทโดยเฉพาะอาหารทะเลนะคะ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนของหาดทรายรีนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็มีรูปที่ไปสักการะกรมหลวงชุมพรมาฝากเพิ่มเติมนะคะ ถ่ายกับน้องจีนนะคะ น้องๆจากศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรก็น่ารักทุกคนนะคะ น้องเดีย น้องจีน น้องออนนะคะ ก็ผอ.พี่เอียดก็ใจดีนะคะ ที่พืชสวนชุมพร ที่กรมหลวงชุมพรเราต้องใช้ดอกกุหลาบนะคะ ในการกราบสักการะ ก็ขอพรท่านไปนะคะ จากนั้นก็มาชมวิวกันบริเวณด้านบนนะคะของหาดทรายรีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมหาชนนะคะ ทุกคนก็จะมาชมวิวอยู่บริเวณนี้นะคะ นอกจากนั้นก็เดินลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีประภาคารนะคะ ก็มีจุดที่ให้เราเดินเล่นอยู่ริมชายหาดนะคะ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะของกรมหลวงชุมพรที่ท่านเป็นนักเดินเรือเนาะนักเดินทาง จริงๆแล้วชุมพรเนี่ยน่าเที่ยวนะคะ มีความเงียบ มีความสงบ มีความสวยงาม แล้วก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ จะว่าไปแล้วถ้าท่านใดที่คิดว่าจะไปพักผ่อนหรือว่าจะไปท่องเที่ยวนะคะ ทางเลือกหนึ่งจังหวัดชุมพรเนี่ยถือว่าเป็นจุดหมายหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว